นะคะ
โอเค สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ รีสอร์ท รีสอร์ท
บนดอย
บนดอยอินทนนท์ ก็เมื่อคืนนี้แม่เราบอกว่าหลอนมากหลอนหลอนเออหลอนบันไดอ่ะพาไปดูดิ
ผีอีกใช่ไหม
ผีมันกลัวทำไมไม่รู้
เดี๋ยวกันดูชมวิวแนะนำวิวก่อนสินี่
อ่า
เขาปลูกดอกไม้ส่งส่งต่างประเทศก็ดูดูสิเนี่ย ที่ขาวๆที่
เอ่ออันนี้พระราชินีเคยมานะ
เออของสมเด็จพระราชาและพระราชินีเคยมา
แต่ตอนนี้แกอายุแปดสิบอะไรเนี่ย
แปดสิบกว่าแล้วมาไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคป่ะ
โอเคเดี๋ยวเออวันนี้อยู่เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะไปเชียงใหม่
อะไรพรุ่งนี้อีก
เออก็พรุ่งนี้แหละ
อ่าแล้วโอเค วันนี้เราจะไปนอนที่เชียงใหม่กัน
เรียก ใช่แล้วก็ไปซื้อเออ
ชุดชาวดอย
ชุดชาวดอย ซื้อมาก็ไปไหน เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วแล้วแล้ว โอเค โอเคค่ะ
โอเค <laughs>
เอ๊มี
ตูนไปยืนตรงนั้น
มีอะไรเปล่า
ตูนไปยืนตรงนู้นเร็ว ห้องใต้บันได
การ์ตูน เรื่องต่อไป
ไปเข็นไปแล้วแม่จะไปฉี่
ต้องผีใต้บันได
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เล่าให้คนอื่นกลัวเล่าให้คนอื่น
เอาพักตรงนี้กันแต่ห้องยี่สิบสองอยากจะปานอนห้องยี่สิบเอ็ดโอเคเอาลอง
เออ โอเค แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ มีห้องนี้ เห็นไหม มีทั้งหมดเท่านี้
ถ่ายถ่ายรูปห้องไปให้เตี๋ยดูสิเตี๋ยถามอ่ะ
ช่ำ
โอเคแล้วก็จะมาเอ่มเล่าเรื่องผีบันได โอเคตอนนั้นนะคะ ก็มีคนอยู่ที่รีสอร์ทรีสอร์ทนะคะเอ่อคนที่เข้ารีสอร์ทนะคะชื่อว่ามินิ ตอนนั้นนะคะมินิเขาก็เข้าไปรีสอร์ทนะคะแล้ว
ต้องมองกล้องสิ มองกล้องสิ เขาก็
บันได
เดี๋ยวสิ เขาคุยนักนินิทานอยู่
เออบันไดนะคะแล้วเขาก็ขึ้นไปแล้วทีนี้เขาก็เห็นรอยร่องรอยอะไรไม่รู้แล้วทีนี้ผ่านไปอีกทีเขาก็เจอผีเจอแล้วครับ
โอเค
ไหนอ่ะ
หนอนนะ
ต้นเมเปิ้ลยังใบมันยังแบบกระจึงเดียวเอง
หนอนนะทำไมหนอนเป็นตัวสีแดงอย่างนี้
ไหนยาย
กลัว
มันเล็กเกินไปไหมเนี่ย
กิ้งกือตัวยักษ์หรือเปล่าเนี่ย อายาย
ไม่ชมเหรอดอกไม้เนี่ยมัน
ถ่ายหนูหน่อย
โอเค อ่ะ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปตรงนู้นกันนะไปปลูก
ชมดอกไม้สวนกล้วยไม้
ชมดอกไม้สวนเปิ้ล
สวนกล้วยไม้พระราชินี
สวนกล้วยไม้พระราชินี
โอเค
โอเค
เชิญทางนี้เลยนะคะ
เชิญทางนี้เลยนะคะ
โอเคป่ะ
อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้คือกุหลาบพันปีนะคะ อันนั้นคือต้นสนนะ
โอเค
โอเคเลยนะคะ ได้เลย โครงการหลวงอินทนนท์ค่ะ อันนี้เราอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะ เออเดินไปตรงนู้นไหม
ไปชมสวนดอกไม้พระราชินีกัน
โอเคเราไปชมดอกไม้พระราชินีกัน
โอเค
อันนี้คือต้นกาแฟนะคะมีหลายต้นไม้
ของโครงการหลวง
อันนี้คือโครงการหลวงนะคะ แล้วก็ลงมานั้นองค์ที่
โอเค ไปดูกัน
นี่นี่นี่
นี่คือแผนที่ใช่ไหม
ใช่นี่คือแผนที่มีสวนสวนสิริภูมิบ้านสิริภูมิดี แล้วก็บ้านสิริภูมิดีแล้วก็สวนซากุระ แล้วก็อาคาร บรรจุ ป้อมยามกับทางออก แล้วก็วัดสวนอินทนนท์ห้องประชุมแล้วก็ทางเดินไปน้ำตกสิริภูมิแล้วก็สวนกุหลาบพันปี
ตรงโน้นไงที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ อืมเห็นไหมอันนี้สวนเห็นไหมสวยไหม
สวย
เห็นไหม
อันนี้คือลงไม่ได้เนาะ เนี่ยอยากลงไปตรงนั้นอ่ะ
ลงลงไปไม่ได้หรอก ลงไปได้แต่ไม่กลัวหนอนเหรอ
สมเด็จพระราชินีค่ะ โอเคนี่คือน้ำตก น้ำตกน้ำตกน้ำตกที่ นี่คือน้ำตกซอสเซจ สมเด็จพระราชินีมีเป็ดลอยมาหาด้วย
มี
เนี่ย
มีเป็ดด้วยมีห่านหนึ่งคู่ห่านสีดำหนึ่งคู่
โอ้ยเป็ดลอยมาหา
อืม
สวัสดีจ้า
ห่านสีขาว
สวัสดี
เนี่ยมีห่านสีขาวโอ้สวยห่านสีขาวสวยตัวเห็นไหมกำลังบิน
นี่ใครตกไปนี่ถือโชคร้ายมากโอเคเราจะลองตกไข่บ้าน
เอาลองดูสิ
ไม่เอากลัว
<laughs>
โอเคเคยดูหนังเรื่องหนึ่ง
อำเภอแม่แจ่ม บ้านลาดเลยเนาะ มาถึงแม่แจ่มแล้วค่ะ นาขั้นบันไดเป็นหย่อมหย่อม
มาถึงวันนี้เรามาถึงแม่แจ่มกันตอนนี้เรา
อำเภอแม่แจ่ม
อำเภอแม่แจ่ม ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อวัด ห้วยริน
ตำบลอะไรหรอ
เอ่อตำบลช้างครึ่ง
อำเภอ
เอ่ออำเภอแม่แจ่ม
จังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่
วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
วันนี้วันที่ เจ็ดปะ
วันที่สิบตุลาคมห้าแปด
สิบ สิบตุลาคมห้าแปดวันเสาร์
มาดูนาขั้นบันไดกันค่ะ
มาดูนาข้ามบันไดกัน
หมดแล้ว ต้องมายืนมุมนี่เออ
เอายายถ่าย
อยู่นี่
โอเคอยู่นี่ นะรออย่างน้อยนั้น
บ่วุ่นวายสงบเยือกเย็นเลยอ่ะ มานี่มานี่มานี่ สองคน
ดูไอ้นั่นแหละที่หลังเขาที่เราที่เขา
ตาก็ถ่ายโบสถ์ไม้กัน โบสถ์ไม้
แม่แจ่มค่ะ สิบตุลาห้าแปด โบสถ์ไม้ติดกับทุ่งนา วัดบ้านทับเนาะอยู่อำเภอแม่แจ่ม มีลิงมาตัวหนึ่ง ไม่ทำง่ายๆนะเสา เสาไม้ธรรมดาเนี่ย มันคืออะไร